สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างๆใน Facebook และ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกทั้งสองก้อนนี้นะครับสีชมพูอมม่วงนะครับนะครับเหลือบสตาร์สวยงามนะครับเดี๋ยวผู้ชมนะครับชัดเจนนะครับเดี๋ยวผู้ชมนะครับสวยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนะครับก้อนนี้นะครับสีชมพูอมม่วงนะครับหนักถึงหนึ่งโลสองขีดหกพันกะรัตนะครับแล้วก็สำคัญนะครับเดี๋ยวผู้ชมถึงก้อนใหญ่เช่นนี้เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับชัดเจนนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับนะครับนะครับเพราะประเทศอื่นทั่วโลกนะครับยี่สิบกว่าประเทศถ้าหนักขีดหนึ่งขึ้นไปหรือห้าร้อยกะรัตก็จะทึบตันนะครับอันนี้พิเศษสุดคือเนื้อพลอยโปร่งใสหนักเป็นกิโลขึ้นไปนะครับส่วนก้อนนี้ก็เช่นกันนะครับเห็นไหมครับ ผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับหนักถึงหนึ่งโลครึ่งนะครับหนัก เจ็ดพัน กว่ากะรัตนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสเช่นกันนะครับเห็นไหมครับนะครับ เพราะเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับนี่นี่ขนาดถ่ายอากาศนะครับเพราะใช้ไฟฉายส่องจะทะลุทั่วก้อนซึ่งจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเชิญไปเสริมบารมีตั้งโชว์ก็ได้นะครับหรือไปทำหลังเบี้ยก็ได้หรือไปแกะสลักเป็นทวยเทพอะไรต่างๆได้หมดนะครับเพราะหาก้อนใหญ่เช่นนี้ไม่มีนะครับทั้งสองก้อนนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่าแล้วข้อสำคัญนะครับถ้าเชิญไปตั้งเสริมบารมีไว้ที่บ้านนะครับในตำราต่างๆทั่วโลกได้เขียนถึงสรรพคุณคุณประโยชน์ของพลอยทับทิมนะครับว่าท่านผู้ใดมาครอบครองนะครับไม่ว่าก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ถ้าก้อนใหญ่ๆเช่นนี้ยิ่งดีนะครับจะจะเสริมบารมีชื่นนะครับดึงโชคดึงลาภในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบข้อจักรวาลและข้อสำคัญทั้งสองก้อนนี้เป็นพลอยธรรมชาตินะครับมีพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตหรือพลังจักรวาลมหาศาลนะครับจะช่วยโลกร้อนเย็นร่างกายสมบูรณ์ล้านท่านก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับอย่าลืมนะครับ เชิญไปเสริมบารมีไม่ผิดหวังนะครับแล้วทั้งสองก้อนนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครผมรับประกันนะครับผมไม่เชิญไม่แพงนะครับสนใจโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับและเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ชมนะครับต้องการได้ก้อนพลอยนะครับทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์นะครับนะครับต้องการ ซื้อไปทำหลังเบี้ยหรือแกะสลักนะครับมาหาผมได้นะครับก้อนใหญ่ๆไซส์ร้อยกะรัตขึ้นไปอยู่กับผมนะครับผมขายถูกนะครับโลละสองโลละหลักพันก็มีนะครับหลักพันอ่อนๆถึงหลักหมื่นนะครับหลักแสนหลักล้านแล้วแต่งบท่านนะครับนะครับอย่าลืมนะครับนะครับสนใจต้องการได้ก้อนพลอยโทรหาผมได้ผมมีจำหน่ายจำนวนมากนะครับนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับท่านผู้ชมมาชมชมคลิปวิดีโอนี้นะครับนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตาม YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งเลยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและข้อสำคัญนะครับใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับ นะครับมีถึง สามสิบเจ็ด อย่างนะครับเลยเฉพาะก้อนพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้เมื่อถาม Google ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งหนักถึง สี่โลครึ่งนะครับใหญ่มากนี่คือรองดับเท่านั้นเองนะครับนะครับแล้วก็ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google เขาจะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนักถึงสี่โลเจ็ดขีดแล้วรองดับต่างๆรวมร้อยก้อนนะครับนะครับนี่มีสองอย่างแล้วข้อสำคัญยังมีภาพบางต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้และและทับทิมธรรมชาติและไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกถึง สามสิบห้า องค์อลังการมากนะครับไม่มีพ้นไหนในโลกนี้ YouTube จะมีเยอะเท่าผมเมื่อถาม Google ภาพบางต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเยอะเท่าผมในโลกนี้อย่าลืมไปติดตามชมเป็นบุญตาได้นะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับถึงเสียเงินไปไปตีตั๋วขึ้นพันทั่วโลกก็ไม่มีไม่มีองค์ใหญ่ๆพระปางต่างๆนะครับที่แก่ด้วยราชาพลอยเยอะเท่าผมนะครับนะครับ อย่างเช่นนะครับพระพุทธมีสี่องค์พระเจ้าแม่กวนอิมสี่องค์พระสังใจหกองค์แล้วแล้วก็พระที่เมธสิบแปดองค์หลวงปู่ถ้วยสององค์นะครับแล้วก็เทพองค์ยืนนะครับเทพอายุยืนนะครับแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับรวมหมดสามสิบห้าองค์อย่าลืมไปติดตามชมผมถ่ายไว้หกร้อยกว่าคลิปแล้วข้อสำคัญนะครับ แต่ละอย่างที่ผมลงเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครอย่าลืมนะครับไปติดตามชมดูที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่ผิดหวังนะครับไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาได้นะครับอย่าลืมนะครับและชอบใจอะไรก็โทรศัพท์นัดผมดูของจริงได้นะครับเบอร์ศัพท์ติดต่อผมศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับนะครับสวยงามนะครับนะครับ ต้องการนะครับทั้งสองก้อนนี้นะครับผมให้เชิญไม่แพงนะครับ